คลิปนี้กบเลี่ยนหลามจะมาเล่น Murder Mystery 2 ใน part ที่ 3 กันนะ
part นี้จะสนุกและมันแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
อ้าวไม่มีอะไรให้ฉันพูดเลยอะเนี่ย
พวกแนวเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่น map Murder Mystery 2 ใน part ที่ 3 กันนะ
เย้
จะบอกว่า part ที่แล้วอ่ะฉันไม่ได้เป็นฆาตกรเลยนะไว้โหเซ็งมากเลย
part นี่แหละนายได้เป็นแน่นอนเจ้าก็
หน้านายมันชั่วร้ายกว่าเดิมแล้ว
นั่นแหละเตรียมตัวเตรียมใจเลยนะถ้าเป็นฆาตกรนะฉันจะแบบว่าเนียนๆเลยเวลาเนี่ยจะไม่รีบฆ่า
โอ้ยส่วนฉันเนี่ยเตรียมไม้เทนนิสไว้ฆ่าฆาตกรเรียบร้อยแล้วเว้ย
อ๋อนายจะเอาตะข่ายทุบหัวเลยเหรอ
ว้าย แต่เอเลี่ยนนะนายเลิกเป็นเถอะ sheriff อะนายยิงปืนโคตรอ่อนเลย
ฉันไม่อยากเป็นแล้วฉันเป็นฆาตกรแล้วแหละดีแล้ว
โอเค
ฉันจะไล่ฆ่าพวกนายก่อนเลย
เราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับว่าใครจะได้เป็นฆาตกรใครจะได้เป็น sheriff ไปดูกันเลยในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปดูกันเลยครับ
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
โอ้ยเนี่ย
ไปเลยพวกนายเร็ว
ตอนนี้ทุกคนครับเราเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะมาดูซิว่ารอบแรกเราจะเป็นอะไรกันนะเว้ย
โอ้ยถ้าฉันได้เป็นนะจะฆ่าแบบรวดเร็วเลยคอยดู
โอ้นายมันขี้โม้
โอ้โหรอบแรกฉันได้เป็นผู้บริสุทธิ์อะพวกนาย
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกัน
ฉันก็บริสุทธิ์
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยแน่นอนเว้ย
หน้านายดูไม่ค่อยบริสุทธิ์ยังไงก็ไม่รู้
อย่าทำลายฉันเลยฉันแค่ขโมยอาหารกินเท่านั้นเอง
โอ้ย
เอเลี่ยนคือฉันว่าหน้านายไม่ดูบริสุทธิ์มากกว่าฉลามอีกนะ
เฮ้ยหน้าฉันบริสุทธิ์กว่านะฉันไม่มีเขี้ยวด้วย
โอ้โหย อะไรทุกคนถ้าเกิดว่าเราบริสุทธิ์เราไปอยู่ด้วยกันเถอะ โอ้ย
เฮ้ยมีเชอรี่อ่ะ
โอ้ขอเพิ่มเสียงเลยเสียงเบาเกินไปเพิ่มเลยแบบนี้
จะขอหาที่แอบก่อนนะเว้ย
โอเคอยู่ด้วย
แอบด้วยกัน
อยากแอบแต่ก็อยากดูเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวนายก็ทำให้ฆาตกรมาไล่ฆ่าเราหรอก
ไม่เป็นไรหรอกน่าจะก่อไปกันดูกันเลย
ดูซิว่าหน้าตาฆาตกรเป็นยังไงนะครับ
นายไม่กลัวคนข้างหลังนายเหรอฉลาม
ทำไมถึงเจ้ากบอะนะ
นายไม่กลัว
ไม่กลัวหรอกเว้ย sheriff ยิงถี่ขนาดนี้นะ
ไม่ได้ยิงตรงนี้ด้วยนะเอเลี่ยนนะไปยิงตรงอื่นนะ sheriff อ่ะ
เอ้ยเสียงปืนหายไปแล้วอ่ะอาจจะตายแล้วก็ได้นะเนี่ย
ไม่ถึงฆาตกรตายเหรอ
sheriff เว้ย
ว่ามันเงียบจริงนะตอนเนี้ย
ตกใจหมด เอเลียน
ไอ
ว่าจะตายอ่ะ
ตัวไหนเอเลี่ยนตัวไหนเป็นฆาตกร
พ่อหนุ่มเสื้อเขียว
พ่อหนุ่มเอานั่นไงนั่นไงโอเคเรียบร้อย
โอ้โห
ไม่ลูฟี่ช่วยเราไหม
ขอบคุณลูฟี่
ไม่ได้ไปล่องเรือหรอกหรอลูฟี่นี่
มาเป็นอะไรเนี่ย
ดูหน้าตาลูฟี่นี่เอามาฮิตมาก
อันนี้คือหลังลูฟี่เป็นจักรพรรดิและขี้เกียจเป็นจักรพรรดิใช่ไหมเนี่ย
มาดูกันเลยทุกคนนี่อ๋อผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนเดิม
เหมือนกัน
ระวังตัวไว้เลยเอเลี่ยนทำอะไรอยู่
นี่ไงปลอมเป็นหิน
อ๋อไม่ได้มีความเนียนเลยนะเอเลี่ยนนะ
เฮ้ย
ไว้โอ้โห
ฉลามนายจะทำอะไร
เฮ้ยฉันแค่มาหาเฉยๆเว้ย
เออ ไหนยืนเฉยก่อนอย่าเข้ามาใกล้ฉันยืนเฉยเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไรนี่ฉันยกมือขึ้นเลย
โอ้นั่นมันเต้นดูตอนนี้มีลูฟี่มีอะไรด้วยสามคนนี้นี่ใครเป็นสักคนไหมเนี่ยฮะ
ระวังลูฟี่นะเขาสามารถฆ่าระยะไกลได้ด้วยหมัดยางยืดนะ
<laughs>
โอเคโอ้ยตอนนี้คือฆาตกรยังไม่เปิดเผยตัวแหมเนียนมากนะฆาตกรตัวนี้
ใช่ sheriff ก็ยังไม่เปิดด้วย
โอ้ยเนียนเนียนแบบนี้เป็นพวกนายหรือเปล่าเฉลยมาซะดีๆ
เออพวกนายอะไร
โอ้ยโอ้โหชุดดำนี่ยังมาอยู่ใกล้ฉัน
โอ้ยชุดดำ
เดินเดินเดินก่อนฉลามนายเป็นหรือเปล่านี่ยอมรับมาซะดีๆ
ฉันไม่เป็นเว้ย
ไม่เป็นฆาตกร
ไม่เป็น sheriff นะ
โอเคอ่ะขึ้นทางนี้ก่อนอย่ามาเดินใกล้ฉันสิวะ
เอออยู่ใครอยู่มันไปเลยคนละมุม เดี๋ยวมาหาฉัน
<laughs> จะไม่ได้เป็นเอเลี่ยน
เออฉันกลัวหมดแหละตอนเนี้ย
เว้ยทำไมฆาตกรแบบว่าเงียบจังเลยไงไม่เปิดเผยตัวเลยนี่
ฉันว่าเป็นหนึ่งในพวกเราแน่ๆเลยตอนเนี้ย
เออไม่แน่นะไม่ฉลามก็นายอะเอเลี่ยน
มันนายอะแหละ
ไม่ใช่ฉัน
อย่าขึ้นมาเจ้ากบนายคิดจะทำอะไร
เออ
ก็เดินตามไปเฉยไม่ได้เป็นจริงๆ
อย่าเข้ามาใกล้เว้ยกลัว
เสียงของนายมันมีเลสไน
ระหว่างนี้เก็บบอลไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เก็บไปเลย
โอ้ยฆาตกรไม่ทำงานหรือเปล่าเนี่ย
เออนอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเสียงอะไรเลยอะเสียงฆ่าก็ไม่มี
เออแม้กระทั่งเสียง sheriff ก็ยังไม่ยิงเลย
อย่างว่าอะไร sheriff ไม่ยิงไม่แปลกหรอกเพราะฆาตกรยังไม่เปิดเผยตัวไงอะไรอ่ะโอ้น้องสาวยังมาอยู่ใกล้เข้าใจว่าคนมันหล่อยังมาอยู่ใกล้ผมกลัวอยู่
เฮ้ยทำเป็นพูด
ไว้
เฮ้ย
ได้เอ้ย
มีเสียงมีขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
เออฉันได้ยินแว่วๆอ่ะ
ไว้เอเลี่ยนไหนแล้ววันนี้ฉันเห็นฉลามอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ยฉันอะไรเล่าไม่ใช่ฉัน
ตอนนี้พวกเราไม่เห็นเอเลี่ยนเว้ยน่าสงสัย
เออเราอยู่ด้วยกันตรงนี้แต่เสียงมีดมันอยู่ที่อื่น
เผยตัวซะเอเลี่ยนไม่เนียนแล้วเว้ย
เสียงมีดมันเงียบไปแล้ว
นายเลิกฝันเลยใช่ไหม
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ฉัน
โอ้ยมองซ้ายมองขวาดีๆนะเจ้ากบเผื่อเอเลี่ยนโผล่มานะ
เราไว้ใจกันได้แล้วเอเลี่ยนช่วยมาพิสูจน์หน่อยซิว่านายไม่ได้เป็น
ฉันมาพิสูจน์ให้นายเห็น
ตรงไหนนายอยู่ไหน
นี่ฉันอยู่นี่
โอ้ยเอเลี่ยนหน้าตานายน่าสงสัยมาก
game over แล้ว
อ้าว
แล้วเราชนะกันแล้วเพราะเวลาหมดใช่ไหมนี่
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นน่ะ
แล้วใครเป็นขอดูดีหน้าตาฆาตกร อ้าวคนนะ
อ้าวเราเดินสวนบ่อยอะเนี่ย
นี่ไงคนนี้ไงเนี่ยคนเนี้ยทำไมเขาไม่ฆ่าล่ะเนี่ย
เออ
เอ้ยหรือว่าเขาถือมีดไม่เป็นนะ
โอ้ฆาตกรถือมีดไม่เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs>
ฆาตกรมือสมัครเล่นหรือไงฮะโอ้โหเอเลี่ยนนายทำตัวน่าสงสัยมากขอโทษที่ไม่ไว้ใจนายนะ
เออหนีลูบหัวฉันเลย
<laughs> เริ่มหัว
โอ้
เฮ้ย
ยอันนี้เดี๋ยวรูปให้
เดี๋ยวโอ้
โอ้
โอ้นกกระรอกอ่ะ
โอ้เราเจอเพื่อนเราแหวมาทักทายเพื่อนละซีนังกระลาก
หวัดดี
ตัวใหญ่มากเลยนี่มาทุกคนค่ะมาดูซีอ๋อหอยจะบอกว่าผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
โอ้
เชื่อไม่ได้
ย ไม่เชื่อเหมือนกัน
เออ
เชื่อฉันเถอะนะจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ
ทำไมนายนิ่งอย่างนั้นนายเอเลี่ยน
<laughs>
โอ้ยขำแบบพี่เลือด
อย่าเข้ามานะเว้ย
นายจะไปไหนฉลาม
เฮ้ยฉันจะไปไหนก็เรื่องของฉันอย่าตามมาก็พอ
ไปด้วยดิ ไปด้วย
เปิดเผยตัวมาแซ่ดีๆเนี่ยเอเลี่ยนเดินมาแล้วระวังตัวกันอย่าอยู่ใกล้เอเลี่ยนมาก
นายจะระวังฉันทำไมเนี่ย
หน้าตานายมันน่ากลัวเอเลี่ยนดูเป็นฆาตกรนะเอ้ยไอ้
จริงเหรอ
อย่ามาอยู่ใกล้ฉันดิ
อย่าเข้ามาใกล้เว้ย
นายจะหนีไปไหนเนี่ยจะระแวงฉันไปถึงไหนอ่ะ
โอ้ย
ไอ้นั่นนั่นนั่น
อ๋อนั่นไงคนแต่งตัวเยอะๆคนแต่งตัวเยอะๆนี่คนนี้คนนี้
เอาเลยฉลามเลย
จ้าจ้า sheriff มาแล้วจ้า
เปิดเผยตัวแล้วยิงมันเลย sheriff
ว้าจ้า
จะรีบจะตายแล้ว
ยิงมันเลย sheriff sheriff โซโซ่โห sheriff เดสมอลลี่เอเลี่ยนยิงต่อเอเลี่ยนยิงต่อเลยนะเก็บปืนได้ โอ้
ฉันเอง
โอ้จะโดนมันฆ่าแล้วเร็วๆเอเลี่ยนช่วยยิงดิ ช่วยยิงดิ
สู้ๆไอ้เนี่ยสู้ๆเลย
ขอดูซิเป็นไงบ้างภาพเหตุการณ์ยิงมาเลยเอเลี่ยนสู้ๆ
มาดิ มีดเราจะสู้ปืน
มาเข้ามาใกล้แล้ว
มีดเราจะสู้ปืนฮะ
มีสู้ปืนไม่ได้หรอกเว้ยยิงมาเลย
มีดสู้ปืนได้จ้าเกอ
เขาปามีดแม่นมากเลยอ่ะ
เออแหว เขาแม่นนะแต่นายไม่แม่นเลยเอเลี่ยน
ยิงไปหมดแม็กหนึ่งเลยนะเมื่อกี้
โอ้ no เอ้ยโอ้กระโดดไปจิงโจ้อะไรนี่
เรียบร้อย
เก็บปืนแล้วเก็บปืนแล้ว
ว้าวคนนี้โคตรเก่งเลยไง
ให้นัดเดียวพอ
เนี่ยในแมปเนี่ยทุกคนครับถ้าเห็นคนหน้าตาดูธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยจริงๆเขาโคตรเก่งเลยนะ
โอ้ยนี่เขาคือมือปืนในหลืบหรือเปล่าเนี่ย
ดูดีเนี่ยหน้าตาดูธรรมดามากแต่โคตรเก่งเลยสุดยอด
โอ้ดูมือโปรสุดๆ
มาดูล่ามนี้ทุกคนครับโอ้ยพ่อเถยคู่บริสุทธิ์เนี่ยไม่อยากเป็นแล้ว
ฉันก็ไม่อยากเป็นด้วยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
ไอ้เรื่องเรานี้ฉันเชื่อใจนายบ้างก็ได้สักครั้งหนึ่ง
เว้ยแปลกแปลกแปลก
แปลกเหมือนอยากอยู่ด้วย
ไม่แปลกเว้ย
แปลกแปลก
กัน
โอ้ย
เฮ้ย
ว้ายเอ้ยเริ่มยิงแล้วเนี่ย
ใครยิง
ใครเป็นฆาตกร
ตะกบนายจะทำอะไรก็รีบทำ
ไม่ทำแล้วฉันหนีออกก่อนฉันกลัวฆาตกรว่าได้ไง
จะถูกฆ่าแล้ว
ใครคือฆาตกรบอกที
เชอรีนฆาตกร
อ๋อคนแน่ค่ะโอ้คนแน่ธรรมดาคนแน่ธรรมดา
ฮีโร่ตาที่แล้วของพวกเราเป็นฆาตกรกันแล้วเนี่ย
โอ้ my god โอ้โหดูดิผมผิดหวังในตัวคุณ
พวกนายฉันโดน sheriff ยิงตาย sheriff ยิงฉัน
ตอนนี้เหลือ2คนเนี่ยเหลือฆาตกรรอบที่แล้วกับเอ้ยโอ้นี่มันคู่เดือดเลยนี่แหว่า
คู่ตึงเลย
จากฆาตกรเป็นคนธรรมดาส่วนคนธรรมดาเป็นฆาตกรแทนนะครับรอบนี้คนนี้ยังอยู่นิ่งๆอยู่นะคะไม่ได้แบบว่าไปหาปืน
เอ้ยมันจะเจอกันแล้ว
ไปเจอแล้ว
อ้าวเรียบร้อย ในอำเภอเรานี่ตายด้วยตัวเองไปนะครับยิงคนอื่นนะครับ
เห็นฉันหัวโตมั้งเนี่ยเลยยิงเลย
มาทุกคนในรอบนี้ดูสิโอ้โหย
บริสุทธิ์ทั้งวันเลยอ่ะ
มันบริสุทธิ์แบบเยอะเกินแล้วนะนี่
ไม่อยู่กับพวกนายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอเลี่ยนนายพูดแบบนี้เหมือนนายไม่อยากอยู่ใกล้แล้วก็ไปฆ่าคนอื่นเลยอะเนี่ย
ว่าจะไปทำแบบนั้นหรอกนะ
เป็นแผนที่แบบว่าอยู่ไกลๆจะได้เพื่อฆ่าคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะแล้วใครเป็น
ใครเป็น
เขาแต่งตัวธรรมดามากเลยอ่ะแต่ฉันจำไม่ได้เว้ย เอ้ยเจอแล้วคนถือเคียว
โอเคคนถือเคียวขอรูปลักษณะได้ไหม
เขาแอบมองพวกนายอยู่นะตอนนี้
แอบมองฉันด้วยเหรอ
อ๋อว้าวเขาปามาเลยอ๋อคนนั้นแต่งตัวเป็นไอ้นี่เบคอนนะครับชุดเขียวหนีก็เลยนั่นไงด้านหลังพวกนายไม่เห็นหรือไงเพื่อน
ไอ้เชอรี่ตายแล้ว
โอ้ no ว้า
อ๋
ว
อรีบเอาปืนเร็วเข้า
มาเสียแม่งเลยนะคอนแคมเขาจะปามีดไหมต้องหลบก่อนโอ้ย
โอ้ยตื่นเต้น
เกมนี้มันสามารถวิ่งได้ไหมเนี่ยทำไมเขาเดินเร็วจังเลย
ใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันนะเจ้ากบ
เหมือนแบบว่า speed มากเลยครับทุกคนคนที่ตายตลกมาก
อ๋อมีคนได้ปืนแล้วอ่ะ
นั่นแหละนั่นไงข้างหน้า
<laughs>
นี่เนี่ยเขาเดินเร็วมาก
โอ้ยทำไมเขาวิ่งไวจังเลยอ่ะ
เดินเร็วจริงอ่ะขี้โกงมานี่
ไล่ทันแล้วอ่ะเอาวันนี้จะกรอบอ่ะ
ไอ้โดดขึ้นไปเลยเอเลี่ยนโดดขึ้นไปเลย
ฉันกำลังจะโดดเนี่ย
อ้าวไม่โดดตรงนั้นแล้ว
ลองจุกหน่อยจุกหน่อยจุกแดงตรงนี้
ฉันจะวนๆอ้าวเขาติดอะไร
เฮ้ยเขาบั๊กหรือเปล่านะ เอ้ยเขาหลุด
อ้าวเขาหลุดอย่างนั้นหนา
หรือว่าเขาถูกแบนนะ
ไม่รู้เขาดูวิ่งเร็วมากเอ้ยหรือว่าเขาตกใจหน้าอีเลียมาเลยหลุดเลย
ตอนแรกก็วิ่งไล่ดีๆพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละถึงกับช็อกตายเลย
น่าสงสารมากนะฆาตกรคนนี้
โอ้ยฉันสงสารฆาตกรเลยเนี่ย
อะไรนี่มายืนอะไรกันเนี่ยเป็นบอยแบนด์เลยนี่ อ๋อหอลำนี้จะบอกว่าฉันไม่บอกแล้วฉันเป็นอะไร
คำพูดแบบนี้น่าสงสัย
น่าสงสัยจริง
คือเราบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งวันนะมันแบบน่าเบื่อแล้วไงเราลองไม่บอกกันบ้างมันจะสนุกขึ้นไงเว้ยพวกนาย
อ๋อ เข้าใจแล้วเว้ยงั้นฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน
ทำไมมันดูน่าสงสัยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้มีใครเป็นไหม
โอ้ยมีนายไงเจ้ากบ
นายอ่ะคนแรกเลย
ฉันไม่ได้เป็นนะตอนนี้ฆาตกรเงียบอยู่ฉลามหรือเปล่านายหรือเปล่า
นายเงียบไปเลย
อย่าเดินมาเจ้ากบ
อะไรนายกลัวฉันเห็นความจริงของนายงั้นเหรอ
ฉันกลัวความจริงของนายต่างหากเว้ย
แม่นายเดินตามมาเลยไม่ทำอะไรหรอกฉันไม่ได้เป็น
น่ากลัว เอเลียนช่วยฉันด้วย
จะช่วยนายได้ไงล่ะโอ้อย่ามา
ไอ้นี่ขึ้นชั้นสองเลย ตามไม่เลย
แล้วตามด้วย
ไม่ได้เป็นจริงๆไม่ได้เป็นจริงๆ
ไอ้
โอ้ย
จะเจอมงกุฎแปนมงกุฎแปน
โอเคมงกุฎเป็นใช่ไหม
ใจมงกุฎแปน จะก่อน
ได้เลยได้เลยได้เลยจะช่วย เป็นไงว้าว
เเด้เด
แต่เน่เน่เน่
แต่
้
โอ้โหเชื่อไหมเมื่อกี้ฉันยิงผ่านตัวเอเลี่ยนแบบโคตรเท่เลยไง
ว่าจริงอ๋อ
เออนี่ไงโหเป็นไงจะฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่แน่นี่แน่กระทืบเลย
เออโดนไปเลย
มีกระทืบด้วยนี่ มาเดี๋ยวทุกคนลำนี้โอเคเป็นพ่อบริสุทธิ์แล้วหลังจากเป็น sheriff รอบเมื่อกี้นะครับ
อ้าวไหนนายบอกว่าอย่าบอกไงเจ้ากบ
เออนายหลุดพูดทำไมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะไม่บอกเลยฉันว่าลำเนี่ยพวกนายสองคนอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะที่ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์แน่
เป็นคน
โอ้ยโอ้ยนายหวังสูงไปแล้วได้แค่ผู้บริสุทธิ์นี่แหละพวกเรานะ
เป็นคน
ตายแล้วอ่ะ
เอเลี่ยนในการพูดว่าตัวเองเป็นคนได้ไงมาหัวโตขนาดนั้นเอาล่ะทุกคนแคมนี่น้องสาวเป็นหรือเปล่าฮะ
นี่ไงเราเรียบร้อย
เอ้า อ๋อพวกนายระวังน้องสาวผมติ่งหูนะเว้ยและดูฉันสิไอ้ฉลาดระวัง
เขาซ่อนอยู่ตรงนี้อะเนี่ย
เออเขาซ่อนอยู่
ฉลามนายตายเปล่า
ฉันตายกลายเป็นไอตัวเขียวแล้วนะ
อ๋อ
ตอนแรกฉันว่าจะมาดูศพเจ้ากบซะหน่อย
นายจะมาดูทำไมแล้ว
เออมีอะไรให้น่าดู
เออ
เจ้ากบตายไงฉันจะไปกระทืบ โอ้ยนี่เขาซ่อนอย่างเดียวรอฟันอย่างเดียวเลยอะเนี่ย
เออฉันก็ไม่ไปอ่ะฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ดีแล้ว
เออระวังระวังตัวระวังตัว
โอ้ยเขากลับไปซ่อนที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
กลับไปอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
ปล่อยไปปล่อยให้เวลาหมดไปเลยถ้าเขาจะซ่อนอย่างเดียวนะ
จ้ะอ่ะ
อะไรคนนี้ก็ใส่แอบนั่นเนี่ยทุกคนครับดูสิแอบอย่างเดียวเลยยืนคนเดียวตรงนี้
เออทำไมไม่มาโจมตีเลยอ่ะมาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เออเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เออ
ไอ้ระวังพวกนายระวัง
เอาเลย sheriff เอาเลย
ไอ้เขาจะเอาก่อนโอเค ว้าวกระโดดกระโดดกระโดด
ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน
ระวังไอ้ระวังเออโดดเชือดสิงโตไหม
ตุ้งแช่
ไม่คือสกาเลเลียน
ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่
sheriff นายยิงให้โดนเลยแล้วสิวะ
ช่วยฉันทีฉันไปเฝ้ารอให้อยู่เนี่ย
sheriff ไหวไหม sheriff ไหวไหม sheriff ไหวไหมนี่ sheriff กำลังจะโดนฟัน โอ้ my god นี่ทุกคนฆาตกรสาวคนนี้โดนฆ่าไปแล้วด้วย sheriff หน้าตาแบบเด๋อๆนะครับ
หน้าตาธรรมดาแต่โหดนะจ๊ะ
เออ
ว่าจะอยากเป็นฆาตกรจังเลยเว้ย
ฉันก็อยากเป็นเหมือนกันนะได้เป็นแค่ sheriff เองไงพวกนายดูดิโอ้โหสาวสวยฝาแฝดแม่
โอ้ฝาแฝดพี่น้องอ่ะ
นี่เอาควบสองเลย
หอย คือถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นนี่ก็สับสนอยู่นะ
เออจะรู้ไหมเนี่ย
อะไรผู้บริ
ไอ้
โอ้ยนายนี่ไม่จำเลยอ่ะเจ้าก็
เออนายนี่พูดไม่จำจริงๆนะ
ตกใจเอเลี่ยน
นายจะตกใจทำไมเราปะโทษ
อุ้ยตรงนี้ดูลับมากเลยเนี่ย
ใช่ดูลับมากเลยอ่ะ
เดินมานี่
รับไหมอ่ะฉลามอ่ะ
เอเลี่ยนเจ้ากบเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเป็นไหน
โอ้ยเจ้ากบเนียนกับธรรมชาติสุดๆเลย
ว้าย อ่ะเขารู้ได้ไงอ่ะ
ก็นายถือมีดเดินไม่ใช่เหรอเอเลี่ยน
จะไม่ได้ถือมีดเลยนะเมื่อกี้
มาทุกคนรอบนี้โอเคไม่บอกนะครับรอบนี้จำได้
เนี่ยดีมากเลยจะเกือบ
โอ้ยรอบเนี่ยฉันขอแอบอย่างเดียวเลยนะเว้ยไม่ขอสู้
เฮ้ย
โอ้ย
ผู้ชายตัวขาวๆผมดำ
อ้าว
อ้าว
อ้าวโดนยิงตายเลย
ไม่ปล่อยให้ลุ้นเลยแหละ
เออนั่นดีไม่ระทึกเลย
โอ้ในอำเภอนี่คือดูมุ้งมิ้งมากไง มาทุกคนครับรอบนี้โอเค
ก็เป็นแต่แบบนี้แหละฉันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเจ้ากบลากเสียงยาวจังเลยล่ะเนี่ย
เออเหมือนมีอะไร
อ้าวนี่ฉันลากเสียงยาวก็ผิดแล้วเนี่ย
ผิดหมดแหละ
มันน่าสงสัยเว้ยปกตินายไม่ลากเสียงนี่นะ
โอ้ต้องดูนายนายมาโทษฉันนี่นายจะเป็นก็ได้ตามตูดเลยดีกว่า
เฮ้ยถ้าฉันจะเป็นแล้วนายจะตามฉันมาทำไมเล่า
เออ
อย่างนั้นก็ได้รู้ความจริงว่านายคือฆาตกร
เฮ้ย
อ้าวนี่นายเป็นจริงกันดิ
นี่ไงโทษฐานตามฉันเจ้าก็ นี่แน่
โอ้โห ดูเอเลนจัดการที
ว้าจ้า
โอ้บาคัง
แล้วฉันจะจัดการยังไงเนี่ย
ฉลามบาคังมาก
อาหารฉันต้องการอาหารโว้ย
นี่
วันไหนก็กลับไปกินที่บ้านดิ
เอากระสุนเป็นอาหารไหมเล่า
นี่ค่ะน้องแฝดเลย
อ๋อโอ้ดูดีเดินแบบไม่หลบซ่อนด้วยนะบาคังมาก
ว้าจ้า
อ๋อ
นี่แน
อ๋อ่โอ้ฟันไม่โดนฟันไม่โดนเอ้ย
ว้าจ้า
อ๋อโหดมาก
อย่าลืมนะมันปามีดได้นะเว้ยโอ้ดูเดินเรียงกันแถวเป็นเอ็มโอ้เรียบร้อย
นี่แน่
ว้า
ดูสิทุกคนฆาตกรฉลามหัวยาวนะครับโดนฆ่านะครับผม
อ๋อน่าสงสารสุดๆ
ยังไม่สะใจเลย
อ๋อหอเรียบร้อยเบื่อมากเลยบอกตรง
โอ้ยนายได้เป็น sheriff เปล่าเจ้ากบ
ไม่บอกว่าไม่บอก
นายเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ไม่บอกไม่กันนะ
แล้วคนดีอ่ะ
คนนี้ก็ไม่บอกไงไม่บอกทุกอย่างเอ้ย
ไป
โอ้ยมีคนฆ่ากันแล้วเว้ย
โอ้น้องหัวชมพู
จะได้ระมัดระวังตัวไอ้น้องนี่เป็น sheriff ล่ะยิงมาเลยน้องเสื้อขาว
เออน้องแฝดฝากด้วย ไปยิงทำไมเล่ามันเถอะ
อ้าว อ้าวเขาระแวงหน้านายเออ
ไป
อาจจะติดพวกนาย
จะกดถอยมาจะกดถอยมา
อ๋อหลบก่อนหลบก่อน เอเลนยิงเอเลนยิงเลย
เออฉันเองฉันเอง
ไอ้ไอ้นั่นไงนั่นไงไปเว็บ โอ้ยโห
ไป
โอ้ยเขาแบบ step ปามีด
มาเนี่ยใครจะแม่นกว่ากันนะมาเนี่ย
เออใครจะแม่นกว่ากันใครจะแม่นกว่ากัน
ไอ้เข้าหัวฉัน
อ้าว
เขาแม่นกว่า
เลย
วิ่งดิรออะไร มาลำนี้โอ้โห
อ๋อสุดเซ็งเลยสุดเซ็ง
เฮ้ยน่าเบื่อเว้ย
น่าเบื่อที่ได้เป็นฆาตกรหนา
โอ้ยได้เป็นคนบริสุทธิ์ต่างหากเว้ย
เคโอ้โหหนีก่อนหนีก่อน แอะ
ไป
ฉลามลองชิมดูดิอร่อยไหมกบย่างนี่
ไอ้นายถูกยิงซ้ำด้วยเจ้ากบ
โอ้ยเขาจะมายิงฉันทำไมระวังนะทุกคนนี่เลียนนายอยู่ไหนตอนนี้โอ้โหแอบอยู่
เป็นไงล่ะ
เอเลี่ยนนี่คือแอบสูงมากนะคนเนียนอยู่ใช้ได้เลย
ฉันว่าไม่มีใครสังเกตแน่ๆเลย
โอ้ยเขาอยู่แถวไหนเอเลี่ยน
ว่าอยู่กับฉันเหรอ
เออนี่เขาเดินผ่านได้ไหมนะ
ไอ้มาแล้วมาแล้ว
อันนี้เร็ว
sheriff ไปยืนนิ่งแบบนั้นแน่
ไอ้เจอรีบยิงสิก่อนนะดิ
อ้าว
อ้าว
โอ้ย sheriff คนนี้อะไรกันนี่มายืนนิ่งอะไม่ยิงเนี่ยดูดิ
โอ้โหก่อนหน้านี้ยังยิงเล่นอยู่เลย
แล้วมาทำหน้ายิ้มแบบนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ยแล้วเขาไม่ถูกฆ่าด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นพวกกันก็ได้นะเว้ย
เออนี่มันจะเดินข้างแล้วยิงเลยยิงเลย sheriff อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพวกเดียวกันเพื่อนกันแล้วแบบนี้
เออฉันว่าเพื่อนกันแน่ๆเลยแบบนี้
โอ้โหไม่นะ sheriff ที่เราหวังพึ่งกลายเป็นพวกเดียวฆาตกรงั้นแหละ เอเลี่ยนแอบจนชนะเลยนะเว้ยเอาคืนพวกฆาตกรแล้วก็ sheriff เร็วๆเออนี่ทุกคนตอนนี้เหลือ2คนผู้รอดชีวิตคือนายกับน้องชมพูคนนี้นะครับ
ได้เลย แล้วเขาอยู่ไหนอะน้องชมพู
น้องชมพูอยู่ข้างนอกเลยเว้ยแอบอยู่ตรงคอนเทนเนอร์พวกนั้นไม่เห็น
อ๋อ
โอ้ยน้องชมพูเดินออกมาแล้วอาชนะแล้วแหละ
โอ้ ชนะแล้วอะ
เอ้ยชนะแล้วเว้ย
โอเคเลยฉันจะจำหน้า sheriff คนนั้นไว้ถ้าจะเป็นฆาตกรฉันจะฆ่าคนแรกเลยเออเนี่ยดูดิมันเต้นเยาะเย้ยด้วยมันยอมรับไม่ได้มาแล้วทุกคนครับลำนี้โอเค
เออ
ฉลามนายไม่พูดอะไรเนี่ยหรอนายเป็นอะไร
เอ้ยเราห้ามบอกกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เออห้ามบอกห้ามบอกไม่เอา
มาบอกมาเถอะฉันไม่บอกใครหรอก
จะเป็นคนที่ทำให้คุณคนนี้เป็นแบบนี้อ่ะเจ้าก็
ไปอ่ะหนีกัน
ว้าว
จริงอ่ะ
ไป
อ้าว
ไม่ตีขาเลยนี่แน่
ไป
ไป
จริงแล้ว ว้าว เฮ้ย ฉลามเป็นฆาตกรจริงด้วย
มาจ้า
เฮ้ยหนีกันเร็วหนีกันเร็ว
มาไปเร็วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเร็วโอ้โห่
นี่แน
มันน่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชม
ไอ้อะ
เอเลี่ยนจะฆ่าเลยไปไป
เราไปอยู่ด้านเดียวกันอะ อยู่ด้านเดียวกัน
หนีกันเลย
ว่าใจอ้าว
ไม่
ว้าอยู่ดี
ไม่โอ้โห
อ้า
อ้าว อ๋อหัวจมบันไดเลย
ว่าแต่นายยังไม่ได้เป็น murder เลยใช่ไหมอ่ะเจ้ากบ
ใช่ไม่ได้เป็นฆาตกรเลยไงอันนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะมาดูซิจะได้เป็นไหม
หวังว่านายจะได้เป็นนะ
โอ้ยบอกเลยรอบต่อไปถ้าจะไม่ใกล้นายน่าจะได้เพิ่มโอกาสเป็นไงเจ้ากบ
ใช่
โอ้โหเสียใจด้วย
เฮ้ยนายได้เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็นนะบอกเลย
เอ้ยรู้สึกไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นจริงๆ
คำพูดน่ากลัว
ไม่ได้เป็น
อย่าเข้ามาใกล้เว้ย
เชื่อฉันเถอะนะเนี่ยรอบสุดท้ายฉันไม่ได้เป็นเว้ย
ฉันเชื่อนาย
เออน่าเสียดายมากเนี่ยเราเป็นคนอื่นเถอะอย่างเช่นเอเลี่ยนอะไรเงี้ย
น่าจะมาระแวงฉันทำไมแล้ว ฉลามฉลามเออนายเอาสักคนสิเจ้ากบนะไม่เอาสักคนแล้ว
ฉันไม่ได้เป็นไงจะเอาทำไม
เออฉันกลัวเจ้ากบอ่ะ
ก็ทำไมก็ทำไม ไม่ได้เป็น
ทำไมนายวิ่งไวแปลกๆอ่ะเจ้ากบ
จะไปฝึกวิ่งมาจะไปกบไง
โอ้โห
อ๋อนายต้องฝึกกระโดดสิไม่ใช่ฝึกวิ่ง
เดี๋ยวนี้กบวิวัฒนาการแล้ววิ่งเร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ได้เป็นจริงๆ
ตาย ไม่ได้เป็นแล้ววิ่งไวอะไรขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยถ้าตรงเนี้ยเราถูกเอามีดควักฟาดนี่ตาย4 คนเลยเนี่ย
<laughs> ตายเรียบ
ใช่เพราะว่าตรงนี้คือมีคนเยอะมากเอเลี่ยนนายมาเถอะไม่ต้องกลัว
ฉันกลัวฉันอยู่ตรงนี้แหละมองอยู่ไกลๆดีกว่า
ไม่ได้เป็นจริงๆนะไว้ใจจะเถอะเนี่ยทุกคนครับถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นผมไม่ได้เป็นนะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะทุกคน
อะไรถ้าเป็นอ่ะ
เป็นก็กดไลค์ด้วย
ไปกันไปแล้ว
ไปเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าวไม่ได้เป็นโอ้โหจะบอกกับพวกนายไงดีเนี่ยอ้าวนั่นไง
ไป
ไปอ่ะ
โอ้ยผู้หญิงไปไหน
เฮ้ยฉันมองไม่ทันนะ
ฉันมองเห็นผู้หญิงผมสั้นผมติ่งไงเดี๋ยวรอดูนะเนี่ยเขาจะมาทางนี้
Hi.
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเป็นจริงด้วย
เดี๋ยวถือไปแล้วถือไปแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
อ้าว
จบแล้วอ่ะ
ฉันเคยเดินตามผู้หญิงคนนี้เขาอยู่แต่เขาไม่ฆ่าฉัน
โชคดีไปนะเจ้ากบ
ไหนรอดตัวไปเนี่ย
ไม่ว่าทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าสนุกและชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ฉันขอโทษนะเจ้ากบที่ฉันไม่ไว้ใจนาย
เนยไม่ยอมเชื่อใจฉันไงคือแบบว่าอยากเป็นไม่ได้เป็นสักรอบหนึ่งเลยอย่างแย่ มาเลยนี่ฟันไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อย
ตายไปแล้ว
เอ๊ะ นี่ทำอะไรตรงนี้
เออ อ้าวสวัสดี
โอเคนี่นี่นี่ นายมาเอาได้นายมาเอาได้แล้วมาดวลกับฉันเลยไหมตอนจบเป็นเท่ๆเลยไหม
นายอยู่ตรงนั้นนะแป๊บหนึ่ง
เริ่มได
อะไร
้
อะเด้
นี่
นี่แหละ
ศึกของเพื่อน เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไอ้วิ่งเข้าไปฟันเลยสิเจ้ากบ
เค
ยังไงฉันก็ไม่แม่นอยู่แล้วอ่ะ
นี่ขนาดอยู่ขนาดนี้
อ้า